สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม Amasura เจ้าเก่าเจ้าเดิมพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะฮะ ก็ในครั้งนี้เนี่ยจะบอกไว้ก่อนว่ามันเป็น เรื่องเรียกว่าเล่าประสบการณ์จากการดูเมะมากเกินนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยอยากจะบอกว่าจริงๆการทำแบบอ่าความรู้สึกหลังดูเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากความรู้สึกโดยแบบตรงๆนะช่วงเวลานั้นเดี๋ยวนั้นอะไรแบบนั้นเลย แต่ทีนี้ประสบการณ์ที่ผมเนี่ยได้พบเจอกับ Monogatari Series Off Season เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกกว่านั้น อยากจะลองเล่าแชร์เป็นประสบการณ์ให้แล้วกันเนาะเพราะว่านี่คือประสบการณ์ที่แบบผมก็ไม่ได้เกิดกับตัวมานานแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะจะหาว่าผมบ้าผมหลอนหรืออะไรก็ได้แต่ผมรู้สึกว่า มันเป็นปฏิกิริยาหรืออะไรบางอย่างหรือเปล่านะก็เลยอยากจะลองแชร์ให้ฟังก่อนแล้วกัน แต่ว่าแน่นอนก็จะมีการแบบพูดถึงเรื่องของ ประสบการณ์ที่ผ่านมารวมถึงเรียกว่าส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อหาของตัวของ Monogatari Series Off Season ด้วยเหมือนกัน ก่อนอื่นเลย คลิปนี้อาจจะมีการอ้างอิงเนื้อหาถึงแบบอาสิ่งมีชีวิตอย่างประเภทพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดใครเนี่ยเป็นพวกที่ไม่ชอบสิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยก็ขอให้ปิดคลิปนี้ไป ส่วนใครที่แบบว่าโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรก็สามารถรับฟังต่อได้เลยครับ โดยจุดเริ่มต้นของคลิปนี้เนี่ยมันก็เริ่มมาจากตรงที่ว่าในตอนนั้นน่ะผมกำลังนั่งคิดคอนเทนต์เขียนสคริปต์หลังจากที่ผมเพิ่งจะไปฟาร์มเกมตัวของค่ายใหม่ของมิโฮโยอย่าง Zenless Zone Zero ไปนะแล้วทีเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเออตัวเองเริ่มแบบเหนื่อยแล้วเลยแบบเออเอาเวลามาคิดคอนเทนต์ทำคลิปลงช่องอะไรนู่นนั่นแล้วก็อาจจะแวะไปตัดงานนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นแต่ตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกคิดไม่ค่อยออกว่าจะเอา Anime อะไรมาดีเพราะล่าสุดที่ตัวเองดูไปอะเนาะก็เป็นแบบพวกเมซีซั่นบ้าง หรือไม่ก็เป็นแบบพวกโคจิอัสตอนสองตอนสามอะไรเงี้ยที่รู้สึกว่ามันก็มีอะไร ที่น้อยมากที่จะเอามาเขียนทำคอนเทนต์ลงช่อง แล้วทีเนี้ยผมก็เลยลองไปดูโมโนกาตาริ เออผมลองไปดูโมโนกาตาริภาคใหม่ซึ่งเป็นโมโนกาตาริ Series Off Season Monster เออ ซึ่งมันก็เป็น ภาคใหม่ที่แบบว่ารวมตัวละครโลลิน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรประมาณนั้นใช่ไหมล่ะ ทีนี้เราก็เลยแบบโอเคสมัคร Crunchyroll แล้วก็ดูแบบ non exclusive ไป ซึ่งมันก็เป็นซับภาษาอังกฤษแหละแต่ตัวเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นก็พอฟังออกบ้างแปลได้บ้างอะไรประมาณนี้ ทีนี้พอได้เริ่มดูไปเนาะช่วงนั้นน่ะผมก็สร้างบรรยากาศปิดไฟนอน ห่มผ้าเปิดแอร์อะไรเงี้ยโอ้รู้สึก ชิลสบาย แต่ไอ้ความว่าสบายนั่นแหละนะมันเลยทำให้แบบ ต้องมาเจออะไรกับแบบเนี้ยอ่ะซึ่งก็จะเล่าให้ฟังต่อจากนี้แหละในองค์แรก พอเริ่มดูตัวของโมโนกาตาริไปได้สักพักนะนะซึ่งแน่นอนว่าตัวของโอโนโนกิเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบ protagonist หลักในการดำเนินเรื่องในตอนแรกก็จะมีแบบบทพูดต่างๆนานาของตัวละครซึ่งตอนแรกผมดูไปก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายเท่าไหร่ ก็แบบว่าโอเคก็พอจะจำกลิ่นอายบรรยากาศเก่าๆยังจำเนื้อหาเก่าๆได้เนาะเพราะว่าตัวเองก็จริงๆก็ดูจบไปนานแล้วแต่ว่าเนื้อหาของเอ่อโมโนกาตาริผมก็ค่อนข้างจะจำได้แม่นๆแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งไทม์ไลน์ตรงเนี้ยเราก็พอจะเรียบเรียงได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทีเนี้ยตัวของ เอ่อโอโนโนกิเนาะก็เล่าไปว่าโอเคมันเป็นช่วงชีวิตที่เปลี่ยนผ่านจากตัวของเด็กแรกรุ่นสู่วัยมัธยมอะไรนู่นนี่นั่นไป ในตอนแรกๆผมดูไปก็รู้สึกว่าอืมก็ฮาดีสนุกดีอะไรนู่นนั่นมีภาพเชิงสัญลักษณ์นู่นนี่นั่นว้าวชินโบ comeback กลับมาแล้วเว้ยอะไรเงี้ย ดูจากการนำเสนอสไตล์ art นู่นนี่นั่นหรืออะไรก็ตามการทำตัวแปลกประหลาดของตัวละครบ้าบอคอแตกนู่นนี่นั่น ซึ่งก็ตอนแรกก็ดูไปก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะอืมจนกระทั่งพอผมดูไปได้สักพักไปได้สักพักใหญ่ๆมันจะเป็นซีนที่แบบอ่าตัวของน้องไข่จุดไม้ขีดไฟขึ้นมาแล้วมันเอาไปจ่อกับหน้าตัวของแบบโอโนโนกิอะนะแล้วมันก็แบบแม่งพูดบทพูดแบบค่อนข้างจะแบบดูค่อนข้าง tragedy อะเหมือนหนังฆาตกรรมอะไรบางอย่าง อันนี้อาจจะเป็นแบบทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีประสบการณ์ในอดีตที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับแบบพวก Anime แนว thriller detective แบบแนวฆาตกรรมแบบเลือดสาดหรือว่าสร้างสถานการณ์อะไรบางอย่างจำลองให้มันเหมือนจริงอะไรเนี้ย ซึ่งผมเคยมีประสบการณ์พวกเนี้ยกับอย่างเรื่องแต่ก่อนก็จะเป็นแบบโคนันแต่โคนันเนี่ยมันจะเป็นในตอนที่แบบว่า ใครจำตอนไอ้โรงแรมที่แบบว่ามันมีแบบชายที่แม่งแบบเอาหัวศพของคนเดินไปเดินมาแล้วแบบทำตัวเหมือนคนอ้วนบ้างอะไรเงี้ยเออนั่นแหละแล้วมันจะอธิบายฉากฆาตกรรมละเอียดยิบอะไรเงี้ยตอนเด็กผมก็เคยโดนแบบอะไรแบบนั้นคิดว่าแบบเออมันแบบเหมือนเหมือนเป็นจิตหลอนหรืออะไรสักอย่างเป็นทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมแบบแม่งจะโดนใครมาฆ่าเปล่าวะแต่ตอนนั้นอะผมมีคนอยู่ในเต็มบ้านก็เลยแบบเขาก็ช่วยพยายามปลอบๆด้วยอะไรเงี้ย แต่พอแบบพอผมขึ้นแบบช่วงประมาณม.ต้นตอนนั้นผมเห็นว่ามี Anime ในช่วงประมาณสัก สองพันสิบสาม สองพันสิบห้า ผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่นั่นแหละคือเรื่องของดันกันรอนปะเว้ยแล้วผมก็จำรายละเอียดได้ว่ามันเป็นเลือดสาดสีชมพูมันเกิดขึ้นในห้องพละแล้วแบบตอนนั้นผมก็เก็บไปคิดไปฝันแบบเป็นมโนตุตะเลยอะแล้วแล้วแบบผมก็แบบ บางทีก็แบบเหมือนแบบได้ยินเสียงฝีเท้าของคนแล้วผมก็แอบหลอนไปเองบ้างหรือแบบได้ยินเสียงแบบสับมีดหรืออะไรพวกเนี้ยแล้วพอผมมองไปที่ประตูเว้ยผมก็แบบเห็นรอยเท้าหรืออะไรสักอย่างแบบเป็นเงาดำๆอะไรเงี้ยแม่งมาใกล้ประตูแต่จริงๆเขาแบบแค่แค่เดินไปเข้าห้องน้ำอะแต่ตอนนั้นผมก็คิดไปเป็นตุเป็นตะเลยว่าแบบเชี่ยแม่งจะมีคนเข้ามาแทงกูคาห้องกูจะตายห่าแล้วออกข่าวหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นผมก็คิดไปต่างๆนานาจนแบบเออทำให้ผมแบบแทบกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่ตลอดอะแบบแม่งเหมือนแบบพอเราดูอะไรแล้วเราเสพอะไรมากๆปุ๊บแบบแม่งมันเหมือนมันเกิดภาพหลอนอะไรบางอย่างในหัวมันจะได้ยินเหมือนเป็นเสียงเป็นภาพอะไรเงี้ยแล้วบางทีแม่งจินตนาการไปไกลมากแบบไอ้เหี้ยแม่งเห็นเป็นฉากอะไรก็มีเลยเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยหรือแบบเป็นฝันที่แบบแม่งติดตาเลยก็มาเหมือนกันอะไรแบบนั้นอะ เพราะงั้นสำหรับผมอ่ะนี่มันเลยไม่ใช่ประสบการณ์แรกสุดที่แบบว่าผมรู้สึกว่ามันประหลาดด้วยแต่ผมเคยเกิดขึ้นเมื่อตอนสมัยเด็กมาแล้วแล้วก็เลยอยากแชร์ให้ฟังประมาณนั้น ทีนี้ไอ้ประสบการณ์นั้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งเว้ยตอนที่ผมแบบได้ดู Monogatari Series Off Season Monster เนาะ มันก็ทำให้ผมแบบเห็นภาพของแบบ เรียกว่าเสียงหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยในตอนฉากที่แบบว่าโอโนโนกินะมันกำลังคุยกับตัวของนาเดโกะและไอ้คำว่าศัพท์ของอังกฤษอ่ะมันจะแปลคำว่างูพระเจ้าเป็น SNAKE God อะไรเงี้ยไอ้คำว่า SNAKE God นั่นน่ะมันก็แบบ มันก็เข้ามาอยู่ในหัวแบบแล้วผมก็ได้ยินเสียงแบบ อะไรแบบเนี้ย แล้วผมก็แบบไอ้เหี้ยตอนนั้นกูก็เริ่มสลึมสลือแล้วเริ่มจำแบบ detail หลายๆอย่างเริ่มแบบล้าเริ่มสะสมเริ่มคิดอะไรไปหลายๆอย่างนู่นนี่นั่นตอนระหว่างดูก็ตั้งคำถามนู่นนี่นั่นว่าตัวของโอโนโนกิมันกำลังเผชิญกับอะไรวะอะไรนี่นั่นซึ่งเรื่องมันก็เล่าไปเล่ามาอะไรเงี้ยมันก็เริ่มแบบพูดถึงเรื่องของอาชีพของนาเดโกะบ้างเรื่องของแบบการเป็นมังงะหรือแบบเรื่องของเส้นทางอาชีพอนาคตว่าจะทำอะไรนู่นนี่นั่นซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะของปรัชญาชีวิตที่ถูกสอดแทรกเข้ามาภายในบาเกะผ่านการนำเสนอที่มีบทพูดที่คมคายอะไรแบบนี้เราก็พอเข้าใจอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยพอนอนดูไปได้เรื่อยๆสักพักใหญ่ๆอ่ะมันก็จะเริ่มแบบมีตัวละครอื่นปรากฏมาบ้างอ่ะก็จะเป็นแบบตัวของน้องทากหรือแบบแม่งก็จะมีแบบไปสู้กับทากจริงๆอะไรนู่นนี่นั่นเป็นเรื่องของสาวน้อยเวทมนต์หลุดโลกอะไรนี่นั่นซึ่งช่วงนั้นก็แบบโอเคมันก็ค่อนข้างดึงผมกลับมาได้หน่อยอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าช่วงนั้นผมก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วคือตาก็ล้าสมองก็คิดอะไรตั้งเยอะเริ่มประมวลผลจะไม่ทันแล้วเริ่มแบบอ่านไดอะล็อกแบบหลุดๆบ้างและอะไรประมาณนั้นน่ะแต่ว่าก็ยังแบบพอจะจับใจความอะไรได้บ้างอยู่แต่ว่าทีนี้ พอดูไปได้สักพักใหญ่ๆจนกระทั่งแบบมันก็เล่นจนไปเรื่อยๆจนแบบไปถึงฉากสุดท้ายของโนโนเกียนะ ที่ถ้าใครจำได้ก็แบบเป็นฉากที่แบบ มันทำให้ผมแบบ ฟึบไปเลยอ่ะเออแบบเหมือนโอโนโนกิมันทิ้งตัวลงนอนปุ๊บผมตัดฟึบ พอภาพมันตัดไปใช่ไหมผมก็นอนไปได้สักพักเว้ยจนกระทั่งแบบผมแบบฟึบแบบตื่นขึ้นมาแล้วแบบเห็นว่าตัวเองอ่ะนั่งอยู่บนโต๊ะคอมเนี่ยก็คิดว่าอ๋อ สงสัยเมื่อกี้เผลอฟุบหลับอะไรเงี้ยอืมแต่ทีเนี้ย ผมก็แบบไม่ได้สังเกตไงแล้วแบบจู่ๆได้ยินเสียงแบบ อะไรอย่างนั้นแล้วทีเนี้ยในตอนนั้นแบบมันเป็นเหมือนแบบมุม point of view อะไรเงี้ยจริงๆมันมันแบบมุมแบบใครแบบเคยเห็นแบบพวกสายตาของพวกสิ่งมีชีวิตอะไรเงี้ยที่มันจะแตกต่างจากมนุษย์อะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นสายตาของสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างอะไรนั่นน่ะ ที่แบบว่าเหมือนแบบมันคลานเลื้อยอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยแต่ตรงนั้นน่ะผมแบบเห็นแค่เป็นเงาดำๆอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรเว้ย ซึ่งผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรงั้นน่ะ อืมแต่มันก็จะได้ยินเสียงแค่ชึกชึกอะไรแบบเนี้ยตลอดเวลาเว้ยอืมตอนนั้นผมก็แบบว่าเออเริ่มตื่นมาก็แบบเอ้ยหิวว่ะออกไปหาอะไรกินดีกว่าผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ย ทีเนี้ยพอผมแบบเดินออกไปข้างนอกแล้วปรากฏว่าแม่งเสียงเนี้ยแม่งก็แบบดังขึ้นแบบแชะแชะชึกชึกอะไรเงี้ย พอมันเป็นอย่างนั้นมากเข้ามากเข้าอะตอนผมแบบเดินไปร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ยผมก็ยังพอได้ยินแต่มันจะเริ่มเบาลงเว้ยแล้วทีเนี้ยพอซื้อเสร็จปุ๊บก็กลับมาอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าจากบ้านผมอะห่างไปไม่ถึงสิบนาทีหรอกก็แบบไปถึงย่านร้านการค้าและอะไรเงี้ยผมก็ซื้อแบบพวกข้าวพวกอะไรมากินอะไรเงี้ยบนห้องเป็นปกติ แต่ทีเนี้ยปรากฏว่าพอผมจะเดินกลับเข้าบ้านใช่ไหมเสียงแม่งก็ดังอีกแล้วแม่งแบบแชะชึกชึกอะไรเงี้ย พอตอนผมจะกลับเข้าบ้านเว้ยตอนที่แบบผมกำลังจะเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเนี่ยเสียงแม่งดังแบบชึกชักชึกชักแบบ หูยแบบแม่งโคตรแสบหูอะแบบเฮ้ยแบบทนไม่ไหวแล้วสลัดหัวแบบไม่ไหวอะมันเกิดอะไรขึ้นวะ หลอนหรืออะไร แต่ว่าพอเดินได้แบบขึ้นไปในห้องได้สักพักอะพอตอนแบบที่กำลังจะเปิดประตูอะเสียงแม่งดังแบบชัดเจนมากแบบ แบบเนี้ย แล้วแบบพอกูเปิดแง้มห้องแบบ ตอนนั้นแบบกลืนน้ำลายแบบเหี้ย อะไรวะ แล้วกูก็ลองแบบค่อยๆแบบเปิด ประตูห้องแบบอี๊ดเอาไว้ ส่องปุ๊บ แล้วทีเนี้ยโต๊ะคอมผมอะมันจะเป็นโต๊ะยาวเว้ยแล้วผมก็วางโต๊ะคอมไว้แล้วด้านใต้ผมอะมันจะเป็นเหมือนที่วางเท้าแบบมันโล่งๆดำๆอะ แต่ทีเนี้ยพอผมลองแบบชะโงกหน้าไปดู กูแบบ อือหือภาพที่เห็นตรงหน้า มันสมจริงมากเว้ยคุณลองแบบจินตนาการดูก็ได้เว้ยว่าแบบแม่งมันเลื้อยอยู่ข้างล่างอะแล้วข้างล่างผมแบบมันแบบมีแบบปลั๊กมีสายไฟมีอะไรแล้วมันแบบโคตรเนียนกับสายไฟอะ แต่ประเด็นคือตอนนั้นน่ะมันมีแบบจำได้ว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นตัวสีเขียวเล็กๆกับตัวสีแบบว่าลายจุดสีดำเหลืองๆใหญ่ๆยาวๆแม่งเลื้อยกันอยู่สองตัวโอ้ย แบบอืม ตอนนั้นแบบอืมสิ่งแรกที่คิดนะเหี้ยแล้ว แม่งเข้าบ้านกูด้วยแล้วกูไม่รู้มันอยู่ใต้ขากูแต่แรก <laughs> มือสั่นเลยตอนนั้นก็เลยแบบค่อยๆแบบปิดประตูนะแต่เหมือนแบบมันมีสายตาของแบบไอ้ตัวเขียวๆมันไม่หันมามองแล้วแบบมันมันค่อยๆแบบเลื้อยออกมาแล้วเสียงมันก็แช่แช่แบบโอ้ยโคตรแบบขนลุกอะแล้วผมก็ปิดวุ้มแล้ววิ่งลงข้างล่างเลย ในจังหวะนั้นอ่ะผมลงไปบอกแม่กับพ่อเลยเว้ยแม่พ่อเรียกกู้ภัยมาเร็วมีไอ้ไอ้ตัวเขียวๆเหลืองๆเข้าบ้าน <laughs> แบบอ้า ตอนนั้นแบบเออพ่อก็เลยแบบโอเคโอเคได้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 เดี๋ยวส่วนตอนหันไปมองแม่เออแบบเหมือนแบบสะกิดความคิดอะไรบางอย่างได้แบบเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ๊ะแม่เหรอ เออช่างแม่งก่อนตอนนี้แบบคือต้องเอาไอ้ไอ้เขียวๆเหลืองๆเอาออกไปก่อนวะอะไรเงี้ยซึ่งหลังจากนั้นน่ะพอแบบเอ่อพ่อเขาก็เดินออกไปโทรข้างหน้าอะไรเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นแบบทางด้านหน้าบ้านผมมันจะเป็นระเบียงอะไรนั่นซึ่งเขาก็ออกไปโทรหน้าบ้านใช่ไหมแล้วปรากฏว่าตอนที่เขากำลังโทรอยู่นี่นั่นอ่ะผมกับแม่เขากำลังคุยกันอยู่เว้ยแล้วเงี้ยปรากฏมึงไม่รู้เลยแม่งไม่รู้จังหวะไหนเหมือนกันแม่งไอ้เขียวๆอ่ะแม่งเลื้อยขึ้นมาบนแขนแล้วมันพันกูอยู่อะกูแบบ แบบสลัดแบบพูดด้วยความกลัวแบบโอ้เชี่ยไม่ไหวแล้ว แล้วแล้วแบบพอกูสลัดไปปุ๊บอะไอ้ไอ้ตัวเหลืองอะแม่งมันมันเลื้อยลงมาจากแถวบันไดอะโอ้โหตอนนั้นแบบจังหวะแบบใจไม่อยู่กับตัวแล้วแม่กรี๊ดแบบกรี๊ดแตกวิ่งทะลุไปหน้าบ้านด้วยแล้วแล้วเนี่ยหน้าบ้านผมอะมันแบบมันจะมีประตูแบบประตูสองชั้นอะเออประตูปิดประตูเปิดอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยลืมไปเว้ยว่าแบบจะเอาอะไรสักอย่างมากั้นไว้แต่ที่เนี้ยปรากฏว่าไอ้ด้านล่างของผมอะมันแบบเป็นแบบทางโล่งๆอะแบบมันจะเป็นช่องมันเป็นช่องอะเป็นช่องให้ระบายอากาศหรืออะไรสักอย่างอะแล้วเนี่ยไอ้นั่นเนี่ยแม่งเลื้อยออกมาข้างล่างเว้ยกูแบบเหี้ยเหี้ยเหี้ยกูแบบตอนนั้นแบบใจไม่อยู่กับตัวแล้วสติสตังค์แบบเออเออไม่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 ไหวแล้วจนกระทั่งแบบเออจู่ๆแบบพอกำลังจะวิ่งแบบออกออกไปหน้าบ้านใช่ไหมเออแบบตอนนั้นแบบพ่อพ่อผมหายเว้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยเหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะพ่อกูหายไปไหนวะเออแล้วทีเนี้ยผมก็เลยแบบอ๋อเชี่ยโทรศัพท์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 แล้วแล้วแบบไม่ไม่ตอนนั้นมือสั่นๆอ่ะเออแบบมือสั่นๆว่าแบบพยายามไม่พยายามไปยืนอยู่ต่อหน้าไอ้ไอ้ตัวเหลืองๆที่มันมันกำลังเลื้อยเลื้อยเลื้อยผ่านแบบแถวแถวพงหญ้าเลยเนี่ยทีนี้ปรากฏว่าแบบโอเคพอพอกดโทรศัพท์ปุ๊บอ้าวเชี่ยเสียงไม่ติด เสียงไม่ติดอ้าวทำไมเสียงไม่ติดวะแล้วปรากฏพอผมได้ยินเสียงตูดตูดไอ้เพราะตอนนั้นอะเสียงโทรศัพท์ในชีวิตจริงผมแม่งดังเว้ยก็เลยแบบ อ๋อกูฝันอยู่ว่ะเออจริงด้วยพอแบบนึกเหตุการณ์ได้เอ้ยแม่กูอยู่ต่างประเทศนี่ว่ะแม่กูไม่ได้อยู่บ้าน กูเลยแบบ ตบหน้าตัวเองอะตบหน้าตัวเองเชี่ยไม่ตื่นทำไงดีกูเลยวิ่งออกหน้าบ้านปุ๊บ เรียบร้อยสะดุ้งฟุ่ม อ๋อแล้วแบบตอนแรกแบบก็คิดว่าอืมมันคงจบแล้วแหละ คงไม่ฝันซ้อนฝันเนาะเพราะว่าไอ้ฉากโอโนโนกิตอนนั้นกูจำได้แบบ ไม่แน่ใจว่ามันคือฝันหรือมันคือแบบ อ่าเรียกว่าเป็นจิตหรืออะไรสักอย่างหรือเป็นลูปหรืออะไรสักอย่างอะแต่เหตุการณ์มันพอจะเล่าเล่าทำไทม์ไลน์ประมาณนั้นแหละแต่ว่าแน่นอนว่าตัวของมากิมันก็จะมีวิธีในการเล่าของมันนะนะแต่สำหรับผมอะ กูอาจจะเพราะด้วยความที่กูเพิ่งดูโมโนกาตาริแล้วกูหลอนแหละกูเลยแบบเผลอผสมมันเข้าไปว่าเชี่ยกูยังอยู่ในฝันอยู่ปะวะแล้วทีเนี้ยกูก็เลยแบบค่อยๆลุกแล้วก็เดินไปเปิดไฟแป๊ะ แล้วหลังจากนั้นพอแบบชะโงกหน้ามองใต้โต๊ะมีไหมวะ อ่าไม่มี อ่าเชี่ยหรือว่ามันอยู่ข้างล่างวะก็เลยลองเดินลงไปดูก็เห็นว่าโอเคพ่อก็ยังนั่งอยู่ แต่แม่ไม่อยู่โอเคแสดงว่านี่คือความจริงแล้วก็แบบลองชะโงกหน้าไปดูใต้โต๊ะกับข้าว โอเค ก็โล่งไปอ่าแต่ทีเนี้ยแล้วว่ามันอาจจะเป็นเพราะแบบความระแวงของผมแหละตอนที่ตื่นขึ้นมาแล้วไม่แน่ใจว่ากูฝันซ้อนฝันอยู่ป่ะกูเช็คให้ชัวร์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะได้ไม่ตื่นตระหนกเหมือนตอนอยู่ในฝันอีกอะไรเงี้ย ประมาณนั้นแล้วกันก็เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าเอามาแชร์ให้ฟังเป็นประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการที่แบบ ถ้าให้ผมปะติดปะต่อเนาะผมก็พอจะคาดคาดเดาได้แหละว่าแบบตัวเองคงจะเหนื่อยมากสะสมแล้วทีเนี้ยปรากฏว่าไอ้คำว่า SNAKE God เนี่ยมันก็เป็นประโยคสุดท้ายไงที่อยู่ในหัวแล้วจิตของเรามันเป็นจิตปรุงแต่งอะไรประมาณเนี้ยพอแบบหลับปุ๊บ เรียกว่ามโนฝันมันก็เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วในตอนนั้นผมก็อาจจะแบบว่าเผลอไปนึกอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานเข้าอะไรเงี้ยก็ มันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์จำลองขึ้นมาอะไรเงี้ยเออก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นได้ก็เลยแบบมาแชร์ให้กันว่านี่คือประสบการณ์ที่แบบผมได้ดูตัวของอ่า Monogatari series Off Season Monster แล้วก็เก็บไปฝันเอาแล้วกันนะประมาณนี้คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีประสบการณ์อะไรแบบเดียวคล้ายๆกันเนี่ยก็สามารถลองแชร์ไว้ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ลองเล่าประสบการณ์หน่อยแล้วกันว่าคุณเคยแบบดู Anime เรื่องใดเรื่องนึงแล้วเคยแบบเรียกว่าเผลอเก็บไปฝันหรือแบบไอ้คำพูดสุดท้ายอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบมันเกิดเป็นมโนฝันของคุณบ้างหรือเปล่าแล้วคุณพอจะ เอ่อเห็นว่าแบบไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่ภาพหลอนหรือว่ามันเป็นเพราะว่าจิตเราปรุงแต่งไปเองหรือว่าเป็นเพราะความเหนื่อยล้าจากสภาพร่างกายของเราที่ทำงานหนักเกินไปยังไงก็ลองมาแชร์กันได้นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผม Amasura ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย